จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับแม่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ กับหัวข้อเรื่องที่ว่าถ้าหมดโควิดแล้วนะคะ เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action อย่างไรนะคะ มีแค่สอง deck ให้เลือกนะคะ deck deck สองกับ deck สามเหตุใดจึงมีแค่ deck สองกับ deck สาม deck หนึ่งไปไหน deck หนึ่งถูกลบไปค่ะแม่หมอก็เลยเหลือแค่สอง deck นะคะ เลือก deck กันได้เลยค่ะ จ้าจ้าจ้าบลาบลาบลามาพบกับ deck ที่สองนะจ๊ะ deck ที่สองในหัวข้อที่ว่า ถ้าเกิดหมดโควิดแล้วเขาจะ action ยังไงกับเรามานะ หรือว่าหมดปัญหาหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เขาจะ action มายังไง เขาจะ action มาหรือไม่นะ ก็คือบางท่านก็อยู่กัน ห่างไกล ต่างประเทศนะคะ ถ้าหมดโควิดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องโควิด หรือไม่มีปัญหาเรื่องใด ๆแล้วนะคะ เขาจะ action กับเราอย่างไรนะ มาดูกันนะจ๊ะ เออ <laughs> มีการเออด้วย เออ นะคะ อ่า มา มีอะไรบ้าง Four of coins ก็คือประมาณสี่เหรียญ สี่เหรียญนะคะ coin Queen of Cups The Fool Knight of Wands Seven of Swords อืม เขาจะ action ไหม แม่หมอมองว่ามันเป็นการแบบว่า แอบรักแอบชอบนะ อืม แล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ต่างฝ่ายต่างคิดอะไรกัน เนาะ ประมาณว่าแอบรักแอบชอบ แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่า ฝั่งไหนอะโสดจริงหรือเปล่า อืม ก็เลยยังต้องเป็นแบบประมาณว่า ต่างคนต่างอยู่ไปก่อน ถึงจะหมดโควิด ถึงจะหมดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ แม่หมอมองว่าเขา ก็ยังปล่อยให้เป็น สถานการณ์อย่างนี้อยู่ สถานการณ์ของอย่างนี้ก็ไปปรับใช้นะ ไปปรับใช้เอาแต่ละคน King of Wands เขาไม่ค่อยว่างอ่ะ คุณ Six of Coins หกเหรียญ อืม เขามีปัญหา ทางชีวิตเขามาก Ten of Wands Case of Wands นะคะ Knight of Swords The Moon แม่หมอมองว่า เขายังคลุมเครือคิดมากอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ยังไม่พร้อม ที่จะ take action ในเรื่องของความรัก นะ ยังไม่พร้อมที่จะ take action ในเรื่องของความรักนะจ๊ะ เขาก็เลยยัง <coughs> เก็บเราเป็นในความ ในใจ เออเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ไม่อยากยังไม่อยากไม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความในใจ นะ ยังไม่ take action อะไรอ่ะ อืมแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ เขาจะ take action อะไรหรือเปล่าแม่หมอมองว่ายังไม่ take action ต่างคนต่างอิสระ ต่างคนต่างต้องทำงาน หรือว่าทำภารกิจ ต่างคนต่างมีภารกิจ คิดถึงอยู่รักอยู่ มีความรู้สึกดีๆอยู่ แต่ยังไม่พร้อมที่จะ take action อุ้ยฟังแล้วปวดหัวใจ ให้เรารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ คือเขาก็ แม่หมอมองว่าเขาเขายังไม่มั่นใจว่าเราโสดจริงหรือเปล่านะ อืมเขาเหมือนเขามีความระแวง เขามีความระวังระแวงในความสัมพันธ์นี้เขาก็กลัวเจ็บอะเนาะกลัวแบบ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาเขาก็เจ็บอะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้มาดูฟังใจเขากัน เขามีความรักรันจวนใจอย่างไรกับเรา เขาไม่ take action นะ มันเป็นอะไรที่เซ็งจุงเบย <laughs> มันคอยดูแลรักษาดวงใจ นะคะ ปล่อยไปตามหัวใจ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน สืบทอดเจตนารมณ์ รักเธอทั้งหมดหัวใจ คือไพ่ใบรักเธอทั้งหมดหัวใจขึ้นมาเนี่ยแม่หมอมองว่า เขาเขารักนะ แต่เขายังไม่พร้อมดูแล เป็นห่วงนะ แต่ยังไม่พร้อมชัดเจน อยากดูแลนะ แต่ก็ยังไม่พร้อมจะดูแล เออ ประมาณนี้นะ รักแต่ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนเป็นห่วง แต่ยังไม่พร้อมที่จะดูแลนะคะ อืม ปล่อยไปตามหัวใจยัง <coughs> หมั่นคอยดูแลเนี่ยแม่หมอมองว่า กับสืบสืบทอดเจตนารมณ์อ่ะคือเขาก็อยากดูแล แต่เขามีภาระหน้าที่ ที่จะต้องทำอีกมากกว่านี้ อืม ซึ่งไม่สามารถจะโฟกัสเรื่องความรักได้ ไม่สามารถที่จะโฟกัสในการ มาดูแลเราได้หรือว่า ให้ความชัดเจนกับเราได้ เพื่อนไม่ทิ้งกัน อยู่ในสายงานเดียวกันทำงานร่วมกันทำภารกิจทำอะไรร่วมกัน คนที่ฆ่าฉัน เขามองว่าเราอะ ทำเขาอกหักนะโฮม แต่ยังไงเขาก็ยังแบบ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเรา แล้วก็อยู่ที่เธอยังยิ้มได้ แม่หมอมองว่าเขา เขาเราเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะ แต่ว่าเขาก็มีความแบบยิ้มได้คือ อืม ความ เขาเรียกอะไร อดทน อดกลั้น เออ มีความอดทนอดกลั้น จะอด จะกั้นไว้ทำไม จะกั้นไว้ทำไม ปล่อยพูดพูดออกมาโลด โอ้ย มีอะไรก็คุยกันสิคะ จะปิดกั้นทำไม เขาคิดว่าเราเป็นคนที่ฆ่าเขา เขาไม่มั่นใจนะคะ ว่าเราโสดจริงหรือเปล่า เขาคิดว่าเรามีใครแล้วก็แบบเหมือนเหมือนประมาณว่า มีใครแอบซ่อนอยู่อ่ะ เนาะ มีใครแอบซ่อนอยู่แล้วแบบมา อ่า ประมาณว่า อืม บอกว่าตัวเองโสด หรือเปล่า ประมาณนี้นะ เขาก็เขาเหมือนกับเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อในเราอ่ะ โอ้ ตัวเองจริง เขาก็หรือไม่อีกในหนึ่งก็คือเขาก็รอให้เราโสด โสดจริงๆอะเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับเด็กที่สอง มาดูซิว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ โดยไพ่ thinking นะ เขาคิดอะไรอยู่จ้าตอนนี้นะ คิดถึงมากๆ อืม เขาคิดถึงเรา คิดถึงแต่ไม่ action เนาะ อย่าเศร้านะ เพราะเราก็เศร้าเหมือนกัน อืม เขาก็เศร้าอ่ะ เขาก็บอกเราอย่าเศร้านะ ไม่มีเธอมันเหงา มันเศร้าจังเลย เขาก็เศร้าเหมือนกันอ่ะ เขาก็เลยบอกเราว่าอย่าเศร้านะ ระหว่างเรามันคืออะไร ก็คือความสถานะมันไม่ชัดเจนไง เนาะ เขาชอบเราจริงหรือเราคิดไปเองเนี่ย เขาก็คิดว่าเราอะคิดไปเอง เรามีใครอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ใจแข็งจังเลยนะ เหมือนกับว่าเราก็อีโก้เหมือนกัน เราก็ไม่แสดงออกในความรู้สึกเหมือนกันประมาณนี้นะค่ะ อืม ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกเราได้ เขาอยากจะบอกเราว่า We long to be in one and alter sound เราโหยหาอ้อมกอดของกันและกัน อืม ประมาณนี้นะ Drones I never say I love you but I do. I love you unconditionally. You have no idea how much I love you. Most of my smile were made by you. นะคะเขาเราโหยหาอ้อมกอดของกันและกัน ถึงแม้จะไม่เคยบอกรักคุณแต่ฉันก็รัก ฉันรักคุย คุย <laughs> คุย ฉันรักคุย เอ้า จะมาคุย ฉันรักคุณ โดยปราศจากเงื่อนไข คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณแค่ไหน รอยยิ้มส่วนใหญ่ฉันเกิดจากคุณ อืม คือรักอะแต่ ไม่ยอม action อะคุณแล้วมันจะไปมีประโยชน์อะไรเนาะ แต่ก็อย่างนี้ประมาณนี้แหละก็คือเราก็อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงเนาะ อะไรประมาณนี้แหละ ก็จบไปนะคะสำหรับ deck ที่สองจอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลานะคะ มาพบกับ deck ที่สาม deck ที่สามในหัวข้อที่ว่า เขาจะ take action อะไรหรือเปล่า หลังโควิด นะ เขาจะ take action อะไรไหม take action <laughs> หลังโควิดเขาจะ take action อะไรหรือเปล่า นะคะ take action อะไรไหมนะ เออ หลังโควิดนะ อืม อ่า หลังโควิดเขาจะ take action อะไรไหมจ๊ะ มาดูกัน หรือว่าไม่ไม่ไม่หลังโควิดก็ได้คุณ ประมาณว่า เออ ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีอะไรแล้วอะนะ เขาจะ take action อะไรไหม ถ้าเขาจบปัญหาหรือว่า ไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วอะเขาจะ take อะไร action อะไรมา <laughs> เขาจะ take action อะไรไหมนะคะสำหรับ deck ที่สามนะจ๊ะ อะไรเนี่ย The Hanged Man The World Ace of Wands เอ่อ Five of Pentacles นะฮะ แล้วก็ Ace of Cups Ten of Swords แม่หมอมองว่าไม่อ่ะ ไม่ take action หรอก เรื่องราวของคุณกับเขามันจบไปแล้ว อืม ประมาณแบบว่าเขามันจบไปแล้ว นะเขาไม่ take action อะไรทั้งนั้นน่ะ ถึงแม้ไม่มีอุปสรรคอะไร เขาก็ไม่ take action เพราะว่าเป็น The Hangman กับสิบดาบปิดหัวปิดท้ายนะคุณ คือไม่ take action คือหมายถึงว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เออ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่มันไม่ได้ไปเริ่มต้นกับคนอื่นนะ คือไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขาหมายถึงว่าเขา เขาไม่ได้อยากมีความรักแล้ว เหมือนกับว่าเขาผิดหวังอกหักรักคุดไป นะ ผิดหวังอกหักรักคุดไปก็เลย จะเรียกว่าเข็ดหรือก็ไม่เข็ดนะ เขาก็มียังมีความคิดถึงเราอยู่แต่ว่าก็คงไม่อ่ะ อืม คงไม่ action อะไร Knight of Swords มหาดเล็กดาบ นะฮะ แล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้ Seven of Cups สิบไม้ โอ้ Seven of Cups มาเนี่ยแม่หมอมองว่าเขามีครอบครัวแล้วอะ เนาะเขาไปเริ่มต้นใหม่เขาไปมีชีวิตใหม่ก็คือการมีครอบครัวแล้ว The Chariot นะคะไปไกลจากเราแล้วนะคะ Ace of Cups Eight of Cups อืมเขามีรักใหม่แล้ว Knight of Wands ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีครอบครัวแล้ว เขาก็มีคนใหม่ไปแล้วคุณ อืม เขาไม่ take action กับเราแล้ว หรือคนที่เขามีครอบครัวอยู่หรือเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่สามารถที่จะ take action อะไรกับเราได้ ประมาณนี้นะ ก็ไปปรับใช้เอา กับอ่า ไปปรับใช้เอากับสถานการณ์ของตัวเองนะจ๊ะ เออ สถานการณ์ของเราอาจจะเป็นแบบไหนก็ไปปรับใช้เอานะจ๊ะ ก็คือ หนึ่ง เขาอ่ะอาจจะไป เขาอาจจะแบบว่าประมาณว่า จบกับเราไปแล้วนะ ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เออ ไปมีชีวิตใหม่ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็ไม่ไม่ take action เขาไม่กลับมาแล้วประมาณนี้นะ เออสอง เขา มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาไม่สามารถที่จะ take action อะไรกับเราได้แล้วนะสาม เอ่อถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีใคร หรือว่าไม่ได้แต่งงานหรือไม่ได้มีตัวจริงเขาก็ มีคนคุยใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละคุณก็ไปปรับใช้เอากับชีวิตตัวเอง คือเขาอะไปมี ชีวิตใหม่แล้ว อืม มันจบกับเราไปแล้วนะ แต่บางท่านก็อาจจะยังติดต่อกันอยู่พูดคุยกันอยู่นะ แต่ว่าก็คือจะให้ take action เรื่องในเรื่องของความรักก็คงไม่แล้ว เออก็อาจจะเป็นคุยเกี่ยวกับเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อ่านะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจนะจ๊ะแล้วเขาเขาไปมีชีวิตใหม่ได้ เราก็ไปมีชีวิตใหม่ได้ไม่เห็นแปลกนะ เออ เราก็ไปมีชีวิตใหม่ได้ แม่หมอพูดง่ายเหลือเกิน <laughs> พูดง่ายเหลือเกินนะแม่หมอ เออ พูดง่ายแต่ทำยาก เนาะบางท่านก็แบบ move on ยากมากนะ แม่หมอก็ไม่อยากให้เรามา เขาเรียกอะไรอะ ไม่อยากให้เราเกิดทุกข์เป็นมาเป็นทุกข์มากไงก็เลยอยากให้ move on ซะ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ อย่าไปดึงไปดันเลย เออ อย่าไปดึงไปดัน อืม ดึงดันอะไปฟังเพลงดึงดัน <laughs> โอ้ยมันก็อย่างว่าแหละเนาะไอ้ไอ้การที่คำว่าดึงดันเนี่ยหมายถึงว่ามันก็ทำใจยากอะเนาะ ทำใจยากทำใจลำบาก เฮ้ยมาฟังใจเขากัน ฟังใจเขากันเนาะว่าตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา พื้นที่เล็กๆ อยู่ที่อ่าสู้สู่กลางใจเธอ ทะเลใจ คนบ้านเดียวกัน คนล่าฝัน แม่หมอมองว่าคนบ้านเดียวกันนี่ก็คือยังยังยังไม่ขาดสักทีเดียวเนาะแต่มันจบความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แต่อาจจะยังเจอกันอยู่ อาจจะดีลงานด้วยกันทำงานร่วมกันหรือทำภารกิจร่วมกัน อะไรก็เป็นได้นะคะ ก็เลยยังต้องเจอกันอยู่ เขาก็อยากมีพื้นที่เล็กๆกับเรา แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะเขาก็เลยกลายเป็นทะเลใจไปประมาณนี้เนาะแบบ มันมีความที่แบบ เจ็บปวดหัวใจคิดมากในความสัมพันธ์นี้เขาก็อยากรู้ล่วงรู้ความในใจเราเหมือนกันว่าเราคิดอย่างไร แต่เขายังรักเราอยู่ แล้วก็ยังเจอเราอยู่ตลอด แต่ถ้าถ้าก็ไม่เจอถ้าเกิดไม่เจอกันนะคะ ก็อาจจะเป็นการส่องกันอะไรกันนะคะอู้สองใบนี้ขึ้นมาทรมานมากคุณเขาคิดว่าคุณเป็นแม่มดเป็นแบบ อะไรอะมีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็เอาเขาอยู่อ่ะเขาไม่สามารถที่จะ move on จากเราไปได้เลยนะคะ อืม เธอผู้ไม่แพ้เขาแล้วเขาเนี่ยเธอผู้ไม่แพ้กับเงินนะมีไหมเนี่ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยโอ้โหใจร้ายจังอุ้ยมีแรงดึงดูดมากๆเขาคิดว่าเราเนี่ยใจร้ายจังใจแข็งจังไม่เคยแสดงออกอะไรให้เราเขารู้เลยแม้แต่นิดเดียว ให้ปล่อยให้เขาอะ เพ้ออยู่ฝ่ายเดียวนะ แล้วเขาหลงไหลเรานะหลงไหลเราชอบเรามาก แต่เขาอะ ต้องอดทนอดกลั้น take action อะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีครอบครัวหรือมี commitment ฝ่ายเราก็อาจจะมีก็ได้ เขาก็เลยยัง แบบเป็นประมาณว่า ไม่สามารถ take action อะไรได้เลย โอ้ แล้วเขาก็รอเรานะ แม่หมอมองว่าเขารอเราให้เรา take action ไปแต่เราก็ไม่แสดงไงเราก็ไม่ take แล้วก็ไม่แสดงออกอะไรเลยประมาณนี้นะ สิ่งที่เขาคิดนะ ตอนเนี้ยคือ เขาก็รอเรา take action เราก็ไม่ take action ไปเขาก็ต้องเฉยๆไว้ เออ ประมาณเนี้ย อ่ะทีนี้มาดูซิว่า ไพ่ thinking จะมาบอกเราว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ เธอมีใจให้ฉัน หรือไม่ เนี่ยเขาไม่มั่นใจไง รักสุดใจ น่ารักสดใสอยากอยู่ใกล้ๆจังเขาอะรักเรานะ เขาอยากอยู่ใกล้เราน่ารักสดใสเขาเห็นความน่ารักสดใสของเรา เขาอยากอยู่ใกล้ๆเราไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ก็อาจจะเราก็อาจจะเป็นแบบอะไรอะ เอ่ออีโก้สูงอะไรเงี้ยเราเป็นคนอย่างไรสายตาเขานะเออเขาก็อยากรู้ เธอทำให้ฉันเจ็บปวดหัวใจน่ะคุณคุณทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจ เจ็บปวดรวดร้าวนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่สามารถ take action ได้เออเนื่องจากติดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้เขาจะบอกเราว่า I say goodbye when don't my head This want to my heart this want to ฉันบอกลาทั้งๆที่ใจไม่ต้องการ อืม ก็คงจะต้องจบกันไปอ่ะ บอกลากันไปอ่ะเนาะ All of my love all of you หมดทั้งตัวหัวใจ ฉันรักเธอทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจ ก็คือเขาเหมือนกับ มันติดอยู่ในภวังค์แห่งความรักอ่ะ คุณไม่สามารถจะ move on ไปได้ เขาก็เลยต้องรักอ่ะ แล้วเขาก็อยากบอกลานะ ทางทางทางความเป็นจริงเขาบอกลา เขาบอกลาเราทั้งทั้งที่ใจเขาไม่ต้องการอ่ะ เออ I love you and always will ฉันรักคุณและจะรักตลอดไป I hate myself that's my still waiting of you ฉันเกลียดตัวเองที่ยังคงรอคอยคุณอยู่ โอ้น่าสงสารนะคุณ You are tell me how you feel สายตาของคุณบ่งบอกความรู้สึกนะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเด็กที่สามเจ้าเจ้าเจ้า blah blah blah.